สวัสดีครับ เราก็จะได้เจอกับเธอคนนี้ในรายการอุ่นเครื่องกับทีมเซอร์เบียก่อนไปชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ทิยาน่า บอสโควิช นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบีย ผู้เล่นในตำแหน่งบีหลังนะครับ ปัจจุบันเธอก็ถือครองสถิติโลกของผู้หญิงด้วยความเร็วที่ หนึ่งร้อยสิบจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ บอสโควิชก็กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำได้ สามสิบ แต้มขึ้นไปในนัดเดียวในทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกนะครับ เธอก็ทำได้ สอง ครั้งใน สาม เซตกับญี่ปุ่น สามสิบสี่ แต้ม และเกาหลีใต้ สามสิบ แต้ม และเธอก็ยังเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยสถิติ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แต้มจาก แปด นัดนะครับ โดยเฉลี่ย ยี่สิบสี่ แต้มต่อนัดนั่นเอง บอสโควิชก็เป็นผู้เล่นที่โจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดของโตเกียวในปี สองพันยี่สิบ ด้วยการโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครั้งจากทั้งหมด สามร้อยสิบสาม ครั้ง หรือถ้าคิดเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วนักวอลเลย์บอลสาวคนนี้จะด้วยความตั้งใจหรือบังเอิญก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ก้าวขึ้นมาเป็นดาวตบเบอร์ต้นๆของโลกและประสบความสำเร็จมากมาย ทั้งที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ต้นๆกว่าเท่านั้นเองนะครับ ทิยาน่า บอสโควิช อดีตดาวรุ่งพุ่งแรงทีมชาติเซอร์เบีย ที่ปัจจุบันก็แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในเวทีระดับโลก และก็กลายเป็นตัวหลักสำคัญ ที่ทีมสาวเซิร์ฟจะขาดไม่ได้นะครับ จากเด็กสาววัย สิบหก ปีที่มีโอกาสรับใช้ทีมชาติเซอร์เบียชุดยุวชน ก้าวมาเป็นนักตบสาววัย ยี่สิบห้า ปี ที่เคยพาทีมผ่านข้ามถึงรอบชิงในโอลิมปิกเกมมาแล้วนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน บอสโควิชก็เป็นดาวรุ่งตัวความหวังของทีมชาติเซอร์เบีย คล้ายๆกับอัชรพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยาโกกลำ และก็นักกีฬาอายุน้อยของชาติอื่นๆ แต่ที่แตกต่างก็คือเธอสามารถแบกรับความกดดัน และพัฒนาศักยภาพจนมาไกลได้ขนาดนี้นะครับ บอสโควิชก็ไม่ใช่เพียงแค่ดาวรุ่งพุ่งแรงที่สอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่เธอก็กลายเป็นตัวหลักที่น่าจะถูกถอดออกจากสนามเป็นคนสุดท้ายเลย บอสโควิชก็เกิดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ ที่บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนานะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ตำแหน่งบีหลังทีมชาติเซอร์เบียนะครับ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง กวาดรางวัลมาแล้วมากมายตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ เธอก็มาจากครอบครัวนักกีฬาที่มีพี่น้องสามคน เธอก็เป็นคนกลาง พี่สาวคนโต ดายาน่า แก่กว่าเธอสามปี เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ เธอก็เล่นในลีกเซอร์เบีย อเมริกา โปแลนด์ ตุรกี ปัจจุบันก็เล่นอยู่ประเทศจีนนะครับ น้องชายของเล็กของเธอ วาคูเล่นบาสเกตบอลเล่นในลีกภูมิภาค ส่วนพ่อของเธอก็เล่นกีฬาฟุตบอลในวัยหนุ่มนะครับ เธอก็มาจากครอบครัวที่มีอุดมคติที่ยอดเยี่ยม สงบสุขและก็ได้ทำตามฝันที่ใจต้องการนะครับ พ่อแม่เลี้ยงดูอย่างทุ่มเทและความรักที่มอบให้ลูกทั้งสามเท่าๆกัน สามพี่น้องคือสนิทกันมากนะครับ บอสโควิชก็เล่นวอลเลย์บอลอาชีพเมื่อมีอายุ สิบสี่ ปีกับทีม ซ็อกเฮอร์เซโกแวกที่บ้านเกิดของเธอ เธอได้สัญชาติเซอร์เบียในปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นเธอก็อายุได้แค่เพียง สิบหก ปีเท่านั้นนะครับ เธอติดทีมชาติชุดเยาวชน ยู สิบแปด ในปี สองพันสิบสาม ในเทศกาลโอลิมปิกเยาวชนยุโรปได้ เอ็ม วี พี Plus ตัวตบยอดเยี่ยม หลังจากปีนั้นเธอก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับ พร้อมกวาดรางวัล เอ็ม วี พี มามากมาย เป็นนักตบสาวคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลทีมหญิงของประเทศเซอร์เบียเลยทีเดียว เธอก็เล่าว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา เธอมีเวลาพักแค่ สิบ วันต่อปีเท่านั้น เด็กสาวในวัย สิบหก ที่ต้องทำงานอย่างหนัก ฝึกซ้อมออกไปแข่งมีเวลา สิบ วันต่อปี ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว เธอก็ฝันว่าอยากติดทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ อยากชนะอยากได้ทอง มันยอดเยี่ยมมากที่ฝันของเธอนั้นเป็นจริงนะครับ เธอก็มาจากเมืองเล็กๆที่รกร้างและก็ยากจนในเฮอร์เซโกวีเนีย ผู้คนในบิเลกาไม่เคยไปไกลถึงขนาดนี้ในประวัติศาสตร์กีฬาของพวกเขานะครับ เมื่อพูดถึงตัวแทนของพวกเขา ทิยาน่าก็ได้เริ่มก้าวแรกในโอเคโฮเซโกเวก ซึ่งโซแรนวิดาโควิช ผู้ฝึกสอนในขณะนั้นสังเกตว่าเธอมีพรสวรรค์อย่างมาก และแนะนำให้เธอสานต่ออาชีพในสโมสรที่ก้าวหน้ากว่ามากนั่นเอง ชาวเฮอร์เซโกเวนขอบคุณนางเอกสาวผ่านป้ายโฆษณาที่พวกเขาตั้งขึ้นในเมืองของพวกเขานะครับ สังเกตว่ามีการวางป้ายโฆษณาไว้ทั่วเมือง เธอเป็นที่รักของชาวเมืองบิเลซาและทุกคนก็อยากขอบคุณเธอ เมื่อปี สองพันสิบสาม บอสโควิชในวัย สิบหก ปีก็เป็นตัวแทนของทีมชาติเซอร์เบียเดินทางมาแข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ในทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี แล้วก็มีโอกาสดวลกับตบสาวไทย เพราะอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ ปรากฏว่าบอสโควิชทำได้ แปด คะแนนก่อนจะช่วยทีมเอาชนะทีมชาติไทย สาม เซตรวด สุดท้ายแล้วทีมชาติเซอร์เบียก็จบเป็นอันดับ หก ของรายการ หลังจากแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นในรอบชิงอันดับ ห้า บอสโควิชก็ทำไป สิบเก้า แต้มนะครับ ขณะที่บอสโควิชเป็นผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของทีมชาติเซอร์เบียในทัวร์นาเมนต์ทำไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม หนึ่งปีต่อมาในวัย สิบเจ็ด ปี เธอก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่อย่างเป็นทางการนะครับ และได้ประเดิมสนามครั้งแรกในรายการชิงแชมป์โลก สองพันสิบสี่ ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งถือว่าเป็นวอลเลย์บอลรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่กลับไม่ใช่ปัญหาของเธอนะครับ เพราะว่าสามารถทำแต้มคนเดียวเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม แต่ที่น่าชื่นชมมากกว่านั้นก็คือบอสโควิชสามารถแผลงฤทธิ์ให้กับทีมไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ซึ่งก็จุดเด่นที่นักกีฬาอายุน้อยส่วนใหญ่ทำไม่ได้ และสุดท้ายนักตบสาวเซิร์ฟจบเป็นอันดับที่ เจ็ด ของรายการนะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า บอสโควิชก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลแรกให้กับทีมชาติชุดใหญ่ได้สำเร็จในการแข่งขัน World Cup หลังจากที่ขับเคี่ยวกับทีม Big Name ได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนทำสถิติเท่ากับทีมชาติจีน ชนะ สิบ แพ้ หนึ่ง แต่ก็ต้องจบเป็นอันดับที่สองนะครับ เพราะมีคะแนนน้อยกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเซอร์เบีย นับตั้งแต่บอสโควิชเข้ามาร่วมทีม ในปี สองพันสิบหก คือการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของบอสโควิชนะครับ ผลพลอยได้จากการจบอันดับสองในศึก World Cup สองพันสิบห้า ทำให้พวกเธอได้ตั๋วลุยโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่บราซิลนะครับ สมัยก่อนก็ไม่คัดแบบปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่มีใครเชื่อแน่นอนว่าทีมชาติเซอร์เบียก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เพราะอยู่ในกลุ่มค่อนข้างแข็ง และก็ต้องพบทั้งสหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ จีน รวมทั้งอิตาลีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนักตบสาวเซิร์ฟก็สามารถทำได้สำเร็จหลุดเข้าไปชิงกับทีมชาติจีน แต่ก็พ่ายไปในที่สุด หนึ่งต่อสาม เซตนั่นเอง ทั้งที่เคยเอาชนะมาแล้ว สาม เซตรวดในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนะครับ หลังจากที่คว้าเหรียญเงินในโอลิมปิกเกมได้สำเร็จ เซอร์เบียก็ยกระดับเป็นทีมชั้นแนวหน้าเช่นเดียวกับบอสโควิชที่กลายเป็นตัวทำแต้มระดับโลก เธอพาเซอร์เบียคว้าอันดับสามศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะคว้าแชมป์ยุโรปในปีเดียวกัน พร้อมกับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์นะครับ ปีถัดมาเธอก็ยิ่งประกาศศักดาไปไกลกว่าเดิม เมื่อพาเซอร์เบียคว้าแชมป์โลกสมัยแรกอย่างเหลือเชื่อ หลังพลิกกลับมาชนะอิตาลี สามต่อสอง เซตในการแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็ เอ็ม วี พี ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ก็เป็นของบอสโควิชนี่เอง ซึ่งความสำเร็จของเธอยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ เจ้าโตก็โตวันคืนและเร่งขึ้นทุกวัน ก่อนจะพาเซอร์เบียป้องกันแชมป์ยุโรปในปี สองพันสิบเก้า และก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี เป็นหนที่สองติดต่อกันนะครับ จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าในโอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ ทิยาน่า บอสโควิชและทีมเซอร์เบียก็ย่อมมองไปที่เป้าหมายอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากเหรียญทอง แต่ถึงแม้สุดท้ายแล้วพวกเธอจะทำไม่ได้ก็ตามนะครับ แต่อย่างน้อยพวกเธอก็คว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จ ด้วยการเอาชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามบอสโควิชก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของดาวรุ่งพุ่งแดงที่สามารถพัฒนาจากระดับเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ มันเป็นเรื่องที่คิดง่ายแต่ก็ทำยากนะครับ ก็ต้องมีหลายปัจจัยสนับสนุน แต่ที่น่าเอาเป็นแบบอย่างที่สุดก็คือความคิดและทัศนคติรวมถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง เพราะถ้าขาดไปแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เธอก็น่าจะไม่สามารถมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้นั่นเองนะครับ ใครเคยติดตามผลงานของบอสโควิชก็จะทราบดีว่าเจ้าตัวคือคนที่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในการลงทุกเกมที่ลงสู่สนามนะครับ กล้าเล่นกล้าลองในทุกสถานการณ์ ปัญหาเดียวของเธอที่ทำให้มีสะดุดบ้างเล็กน้อยก็คืออารมณ์นั่นเอง เพราะสมัยขึ้นมาใหม่ๆ มักจะมีปัญหาเรื่องนี้เกือบตลอดนะครับ และก็ยังส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเธอเองในบางครั้ง แต่พอเริ่มโตขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นตามลำดับ โมโหน้อยลง เล่นได้แน่นอนขึ้น เพียงเท่านี้ก็ไม่มีใครหยุดเธอได้อีกแล้วนะครับ